รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับนี่คือ DigiLife ให้ชีวิตดิจิทัลเป็นเรื่องง่ายครับ เรามาพบกันเช่นเคยนะครับ ทุกคืนวันเสาร์เที่ยงคืนตรงที่นี่ช่อง Nation TV ครับ วันนี้คุณผู้ชมอยู่กับผมอู @spin9 ครับ
ผมแก่แอดณัฐพัฒน์ครับ
ตลอดครึ่งชั่วโมงของรายการนะครับ คุณผู้ชมที่มี Twitter ครับ ส่งมาคุยกันนะครับที่ @digilifetv ครับ
กดไลค์ด้วยนะครับที่ facebook.com/digilifetv ครับ
ช่วงแรกของรายการนะครับ ไปติดตามกันครับว่าในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมามีอะไรเกิดขึ้นบ้างในช่วง DigiLife Update ครับ สนับสนุนโดย AIS 4G Advanced อัปเดตแรกวันนี้นะครับ เกิดขึ้นเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับ
ฮะ
มี keynote ใหญ่ ของคนที่เรียกว่าคนในวงการ IT คนในวงการเทคโนโลยีเนี่ยนับถืออย่างมาก นั่นก็คืออีลอน มัสก์นะครับ หลายๆคนเนี่ยรู้จักชื่อของอีลอน
อืม
มัสก์จากการที่เขาเป็นผู้ก่อตั้ง CEO ของ Tesla Motor
ฮะ
Tesla เนี่ยเป็นบริษัทที่ทำรถยนต์ไฟฟ้า
ครับ
แต่ว่าน้อยคนจะรู้เขาว่าจริง ๆ แล้วอีลอน มัสก์เนี่ยไม่ได้ทำแค่ Tesla
ฮะ
อีลอนเนี่ยทำมาหลายธุรกิจมากๆนะครับ
จริงๆเขาทำธุรกิจตั้งแต่ PayPal อะไรนู่นไปว่า
เขาเป็นหนึ่งในผู้ก่อตั้ง PayPal นะ
ใช่
ตั้งแต่ในยุคนั้นมานะครับ แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยเขามีอยู่ธุรกิจหลักนะครับที่เขาโฟกัสเนี่ยก็คือมี Tesla ที่เป็นรถยนต์ไฟฟ้านะครับ
อืม ใช่
แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่หลักมากๆเลยก็คือบริษัทที่ชื่อว่า SpaceX นะครับ SpaceX เนี่ยทำเกี่ยวกับ
อืม
อวกาศ
คือเอาง่ายๆคือส่งจรวดไปอวกาศให้ได้แล้วกัน
ตามชื่อของเขาเลยก็คือทำเกี่ยวกับจรวดทำเกี่ยวกับ
นะ อืม
rocket ทำเกี่ยวกับอวกาศ การสำรวจอวกาศ การทำจรวดที่จะขนส่งเอาดาวเทียม เอาอะไรก็ตามเนี่ยขึ้นไปสู่สถานีอวกาศข้างบน หรือว่าขึ้นไปสู่ตัววงโคจร เขาบอกว่า ultimate goal หรือว่าเป้าหมายสูงสุดของ SpaceX เนี่ยก็คือการทำให้มนุษย์หรือว่าคนเราเนี่ยนะครับกลายเป็นเผ่าพันธุ์ที่สามารถอาศัยอยู่ได้ มากกว่า 1 ดวงดาว
คือต้องเอาง่ายๆคือย้ายคนไปอยู่ดาวอื่นให้ได้แหละนะอืม
ใช่ครับ คือตอนนี้มนุษย์เนี่ยเป็นมนุษย์ที่สามารถอาศัยอยู่ได้เพียงดาวเดียวก็คือโลกก็คือ Earth
ครับ
นะครับ แต่ว่าเป้าหมายสูงสุดของอีลอนเนี่ยเขาบอกว่าเขาจะทำให้มนุษย์เนี่ยสามารถอาศัยอยู่ได้หลายดวงดาว คือมากกว่า 1 ดาว
ฮะ
มากกว่าโลกนะครับ และเขาเล็งเอาไว้แล้วครับว่าคือดาวอังคาร นี่เป็นเรื่องจริงนะครับ คือแบบหลายคนคิดว่านี่มันเป็นนิยายอะไรหรือเปล่า
คือไม่ใช่นี่ไม่ใช่ดูหนัง Interstellar อะไรทั้งสิ้นนะนี่คือโลกปัจจุบันนี่แหละครับนะฮะ
นี่คือเรื่องจริงครับเสร็จแล้วเนี่ยเขาเป็นครั้งแรกในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเป็นครั้งแรกเลยที่เขาเปิดเผยแผนเรื่องนี้นะครับเขาบอกว่าทำไมต้องดาวอังคาร เพราะว่าเขาไปสำรวจแล้วครับว่าถ้าเกิดเอาไปเอาดาวที่อยู่ใกล้ดวงอาทิตย์เนี่ยกว่าโลกเนี่ยอย่างเช่นดาวพุธอะไรเงี้ย
อยู่ไม่ได้หรอก
ก็จะร้อนเกินไป
อืม
นะครับเขาก็บอกว่าดาวอังคารเนี่ยถือว่าเป็นดาวเคราะห์ที่อยู่ใกล้โลก แล้วก็มีความใกล้เคียงกับโลกเขาบอกอุณหภูมิบนดาวอังคารเนี่ยคือแน่นอนแหละมันอยู่ไกลดวงอาทิตย์กว่าโลกก็จะเย็นกว่าโลกนิดนึง
ครับ อืม
คือตอนนี้ก็โลกก็ร้อนพอสมควรแล้วนะแต่อีลอนบอกว่าเรื่องเย็นกว่าไม่ใช่ปัญหาเพราะว่าเราสามารถทำให้มันร้อนขึ้นกว่านี้ได้
อ่ะฮะ ใช่
แล้วก็มีเรื่องของแรงโน้มถ่วง ที่จะน้อยกว่าโลกแต่เขาบอกว่าเนี่ยใกล้เคียงมากสามารถมีความเป็นไปได้เลยว่ามนุษย์จะไปอาศัยอยู่บนนั้นได้
อ่า อืม แต่คนบอกแล้วเรื่องอากาศล่ะไม่มีออกซิเจนนี่
สามารถทำได้คืออาจจะส่งพืชขึ้นไปให้มันแบบให้มันสร้างชั้นบรรยากาศก่อน
คือทำทุกอย่างอ่ะ
ใช่ครับแต่อันนั้นไม่ใช่ประเด็นคือหมายว่าที่บอกว่าดาวอังคารเนี่ยใกล้เคียงโลกเนี่ยเขารู้กันมานานแล้ว
ใช่
แต่บอกว่าประเด็นหลักของการส่งไปเนี่ยคือเรื่องของราคามากกว่าคือในอดีตเนี่ยการส่งมนุษย์ออกนอกโลกที่ขึ้นยานอวกาศของนาซาเนี่ยส่งนักบินอวกาศขึ้นไปเนี่ย cost นะครับ cost ของการส่งนักบินอวกาศขึ้นไปเนี่ย12 คนเติมว่าส่งนักบินอวกาศ12 คนขึ้นไปถึงดาวอังคารเนี่ย
ฟิว
ต้นทุนของการส่งขึ้นไปเนี่ยต่อหัวนะครับจะอยู่ที่คนละ 10,000 ล้านเหรียญสหรัฐหรือประมาณคนละ 300,000 ล้านบาท
งบประมาณประเทศไทย
ซึ่งมันแบบมันแทบจะเป็นไปไม่ได้
โอ้โห นะฮะ
เพราะว่า รู้ไหมว่าทำไมถึงแพง
เพราะอะไรครับ
ลองคิดดูดีๆครับในบรรดายานพาหนะทั้งหมดที่เราใช้กัน ที่อยู่บนโลกเนี่ยครับทั้งรถยนต์รถไฟเครื่องบินอะไรเนี่ยครับเป็นถึงยานอวกาศเนี่ยจรวดหรือว่ายานอวกาศเนี่ยเป็นยานพาหนะเพียงอย่างเดียวนะครับที่ใช้แล้วทิ้งใช้ครั้งเดียวแล้วทิ้งเลยยิงขึ้นไปปุ๊บแล้วก็แยกส่วน3ส่วนอันนั้นระเบิดไปไอ้นี่แยกออกมาแล้วไม่สามารถเอากลับมาใช้ได้อีกเพราะฉะนั้นเนี่ย
ฮะ อ๋อ
ถ้าเกิดนักบินอวกาศส่งขึ้นไปเนี่ยก็คือแปลว่าเขาต้องแบกรับภาระของค่าใช้จ่ายจรวดทั้งอันขึ้นไป
อืม ครับ
นะครับลองคิดดูว่าถ้าเกิดเราบินเครื่องบินโดยสาร ปกติเนี่ยเราใช้แล้วทิ้งอ่ะคือเครื่องบินลำนั้นอ่ะเราบินจากกรุงเทพเชียงใหม่แล้วเครื่องบินลำนั้นทิ้งไปเลยกับเราอ่ะนะครับราคาค่าตั๋วเราซื้อไม่ได้หรอกครับคนหนึ่งต้องเป็นล้านอยู่แล้ว
อืม ฮะ แพงมาก ใช่
ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นบอกว่าการที่จะส่งคนขึ้นไปเนี่ย factor หลักเลยคือเรื่องราคาและอีลอนมองเห็นแล้วนะครับเขาบอกว่าเขาจะต้องสร้างจรวดโดยบริษัท SpaceX เนี่ยต้องสร้างจรวดที่สามารถบินจากโลกไปยังดาวอังคารแล้วจรวดนั้นนะสามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้นี่เป็น key สำคัญของการที่จะทำให้เรื่องนี้เป็นจริงได้
อืม
ก็บอกไอ้เรื่องว่าการไปทำชั้นบรรยากาศตรงนั้นกระจอกครับคือไอ้ที่จะเป็นจริงได้ไม่ได้เนี่ยขึ้นอยู่กับเรื่องราคาอย่างเดียวเลย
คือทำให้มันเดินทางแล้วมันใช้คุ้มได้อะนะ
เป้าหมายของเขาคือเขาต้องการที่จะลดราคาจากไอ้300,000 ล้านบาทนั้นน่ะหรือว่าหมื่นล้านเหรียญสหรัฐเนี่ยลงมาให้เหลือหัวละ 200,000 เหรียญสหรัฐให้ได้หรือประมาณ 6-7 ล้านบาท ซึ่งเป็นราคาเฉลี่ยของบ้านคนที่อยู่ในสหรัฐทั่วๆไปเขาบอกว่าถ้าเกิดราคาพอๆกับซื้อบ้านเลือกว่าจะซื้อบ้านหรือจะย้ายไปอยู่ดาวอังคารเนี่ยก็น่าจะ
อืม
make sense นะเขาบอกว่า
อืม
mission ของ SpaceX เนี่ยสามารถทำได้ขนาดนั้นเปิดเผยแผนออกมานะครับว่าเขาจะสร้างยานอวกาศที่สามารถใส่คนได้100 คน
อ่ะฮะ
ในการโดยสาร1ครั้ง
บินแบบ
นะครับทีนี้เนี่ยถ้าเกิดไปศึกษาวงโคจรของโลกกับดาวอังคารนะครับ
อืม
โลกกับดาวอังคารเนี่ยเวลาโคจรมาเนี่ยจะมีจุดที่เขาอยู่ใกล้กันมากที่สุด
ฮะ
ประมาณ2ปี1ครั้งประมาณ2ปีครั้งที่2ดวงนี้จะมาอยู่ใกล้ๆกัน
ครับ
และ เวลานอกเหนือจากนั้นก็จะไกลกันไงนึกว่าฮะมันโคจร
คือดังนั้นปุ๊บเนี่ยคุณบินกันนานอะนะฮะ
ใช่เพราะฉะนั้นไอ้ช่วง2ปีต่อครั้งเนี่ยเป็นโอกาสทองของการที่จะส่งจรวดออกไปใช้พลังงานน้อยมันอยู่ใกล้นะครับเขาบอกว่าจะสามารถเดินทางจากโลกไปถึงดาวอังคารได้ใช้เวลาประมาณ80วันหรือประมาณเกือบ3เดือน
ใช่ อืม
แล้วก็อีก2ปีค่อยว่ากันใหม่อีก2ปีค่อยเอากลับมา
อืม
เพราะฉะนั้นเขาบอกว่า SpaceX เนี่ยนอกจากที่ตั้งเป้าว่าจะเอาคนไปอยู่บนดาวอังคารได้แล้วเนี่ย ไม่ใช่แค่ไม่กี่คนตั้งเป้านะครับ1ล้านคน
อ่ะ
ที่จะย้ายไป
ก็ ดูกันนะครับว่าเป้าหมายของอีลอนมัสก์เนี่ยนะครับ1
จะเป็นไปได้แค่ไหน
ล้านคนที่มนุษย์จะไปยึดดาวอังคารเนี่ยนะฮะจะเป็นจริงไม่เป็นจริง
ซึ่งเป็น mission ระยะยาวนะครับ45ปีถึง100ปีข้างหน้า
ใช่ก็อาจจะเราอาจจะไม่ได้ใช้ก็ไม่เป็นไรแต่ลูกหลานคงได้ใช้แหละนะตอนนั้นก็เป็นไปได้น่าสนใจนะครับก็คุณเห็นด้วยไม่เห็นด้วย
ส่งมาคุยกันนี่เป็นเรื่องใหญ่มาก
คิดว่าเวอร์เวอร์อะไรเงี้ยจริงคือข่าววันนี้ต้องขอเล่าเรื่องนี้จริงเพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่มาก
ครับ
คือมือถืออะไรอันนั้นขี้ๆไปเลยฮะอันนั้นไม่ใช่เลยนะครับนะฮะก็
นี่เป็นเรื่องใหญ่ของมวลมนุษยชาติว่างั้น
ครับผมครับนั่นคือ Digital Update นะครับผมเดี๋ยวพักสักครู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวมี gadget เจ๋งๆมาแนะนำในรายการต่อครับ
ยุคโซเชียลใครๆ ก็ติดแฮชแท็กร้องไห้หนักมาก จะวัยรุ่น วัยทำงาน ไปยันรุ่นคุณพ่อคุณแม่ ติดมือถือหนักขนาดนี้จะไม่ปวดตาจนร้องไห้หนักมากได้ไง ให้ฟิล์มและกระจกกันรอยโฟกัส Blue Light Cut ช่วยถนอมสายตาคุณ ด้วยเทคโนโลยีกรองแสงสีฟ้าที่เป็นอันตราย ติดโฟกัสแล้วชีวิตดีดี รู้ยัง
เรื่องงาน มาเต็ม บันเทิงมาเต็ม เกมออนไลน์มาเต็ม เต็มที่กับทุกความต้องการ แรงไม่มีสะดุด เน็ตบ้านมาเต็มต้อง AIS Fiber เน็ตบ้านไฟเบอร์ออปติก 100%พร้อมแล้ววันนี้ในกรุงเทพและ 23 จังหวัด AIS Fiber เรื่องงาน บันเทิง เกมออนไลน์ เต็มที่กับทุกความต้องการ เน็ตบ้านมาเต็มต้อง AIS Fiber เน็ตบ้านไฟเบอร์ออปติก 100%พร้อมแล้ววันนี้ในกรุงเทพและ 23 จังหวัด AIS Fiber
กลับเข้าสู่รายการ DigiLife ครับช่วงนี้ครับเรามี gadget ใหม่ๆครับมารีวิวกันในช่วง DigiLife Gadget ครับ
Gadget วันนี้นะครับต้องพูดถึงการปฏิวัติวงการครั้งใหญ่ของ Apple นะครับในการที่เขาทำอะไรฮะ
ครับ
เขาตัด
ออก iPhone 7
ไป iPhone 7 ด้วยและ
ใช่
iPhone 7 เนี่ยมีจุดสำคัญคือ
ไม่มีช่องเสียบหูฟัง
ใช่ครับทำให้หูฟังจำนวนมากในตลาดตกรุ่นไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ
ไม่มีรูเสียบหูฟังเลย คือจริงๆยังใช้ได้เพราะว่าในกล่องของ iPhone 7 เขาจะมีไอ้อะแดปเตอร์แปลงจากหัว Lightning เป็น
ใช่
3.5 มิลปกติแต่ว่าถ้าจะให้ in trend มากขึ้นเนี่ยก็ต้องเป็นยุคของหูฟังไร้สายหรือว่าหูฟังบลูทูธแล้ว
ใช่จริงๆผมเองก็บอกเลยบอกว่าจริงๆการที่ Apple ทำอย่างนี้นะฮะคือเราไม่พูดเรื่อง AirPods นะ AirPods เนี่ยดีไซน์เดี๋ยวว่ากันอีกทีนึงแต่ทีแน่ๆคือทำให้ตลาดหูฟังไร้สายเนี่ยขยับแน่ๆแบบว่านี่เลยชั้นนี้พร้อมแล้วและนี่คือหนึ่งในผลิตภัณฑ์ที่เราจะแนะนำวันนี้ครับ
ครับ คึกคักขึ้นมาทันที ใช่ครับ ใช่ครับนี่คือตัวล่าสุดจริงๆนะครับเป็นหูฟังไร้สายจากทาง Sony
กล่องสวยงาม
ซึ่ง Sony แนะนำเลยนะครับว่านี่คือหูฟังไร้สายมีสายด้วยเปิดมานะครับ <laughs> เป็นหูฟังไร้สายที่มีคุณสมบัติของ
อันนี้
noise cancellation หลายๆคนอาจจะรู้จักดีอยู่แล้วคำว่า noise cancellation ทีนี้เนี่ยตัวหูฟัง noise cancellation มันก็ทำออกแบบมาเพื่อสำหรับคนที่ต้องการตัดเสียงรบกวนรอบข้างแล้วก็จะได้ยินเฉพาะเสียงเพลงที่เราเปิดมาโดยเฉพาะ
ครับ
ทีนี้เนี่ยต้องขอแนะนำนิดนึงว่าตัวนี้เนี่ยก็จะประกอบด้วยแน่นอนครับมันไร้สายนี่คือตัวหูฟังของมันละ
ครับ
นะครับดีไซน์ก็เรียบง่ายอย่างนี้นะครับเป็นสีดำทั้งหมด
ฮะ
จุดเด่นของมันนะครับก็คือ ข้างล่างเนี่ยจะมีปุ่มสำหรับควบคุมอยู่3ปุ่ม
ใช่
ตัวหนึ่งนะครับก็คือปุ่ม power ที่เราสามารถกดค้างแล้วก็นี่คือเปิดเรียบร้อยละ
เปิด ฮะ
พอเปิดเสียงเรียบร้อยเนี่ยนะครับมันก็จะมีอีกปุ่มหนึ่งเขียนว่า NC หรือว่าย่อมาจาก noise cancellation นะครับถ้าเกิดไฟสีเขียวที่
Noise cancellation
NC ขึ้นแปลว่าตอนนี้เปิดโหมด ป้องกันเสียงรบกวนรอบข้างเอาไว้
อ่ะฮะ
นะครับถ้าใส่หูฟังตอนนี้เนี่ย เงียบสนิทนะครับผมยกตัวอย่างว่าถ้าเกิดผมใส่หูฟังตอนนี้นี่ใส่ให้ดูเลย
เงียบเงียบกริบ
ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าถ้าผมใส่เนี่ยผมจะไม่ได้ยินเสียงคุณแก่เลย
อ้าวแล้วเราจะคุยกันยังไงเนี่ย แล้วเราก็จะคุยกันไปเรื่อยๆแบบว่าคุณอูครับอันนี้เราราคาเท่าไหร่คุณอูจะบอกว่า
อันนี้คือผมแทบจะไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยนะครับเพราะว่า noise cancellation ทำงานอยู่
คือผมต้องตะโกนนะคือถ้าผมยินผมต้องตะโกนแล้ว
ใช่ซึ่งจริงๆแล้วเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่
อะไรเงี้ย อ่ะฮะ
นะครับสำหรับการทำ noise cancellation หูฟังที่เป็น noise cancellation เนี่ยก็มีอยู่แล้วในตลาดมากมาย
ครับ
ที่สามารถทำได้แบบนี้แต่ว่าข้อเสียของมันก็คือข้อเสียของหูฟัง noise cancellation ทั่วๆไปเนี่ยก็คือถ้าเกิดผมต้องการจะสนทนากับคุณแก่ขึ้นมาเนี่ยผมจะต้อง
ถอด
เอาว่าไงนะอะไรอย่างเงี้ยนะครับนี่คือแบบจะต้องเป็น feel นี้เลยนะเพราะมันเงียบสนิทจริงๆ
ใช่ ใช่
นะครับหรือว่าถ้าเกิดเปิดเพลงอยู่จะต้องแบบปิดเพลงแล้วก็เปิดอะไรขึ้นมาใช่ไหมครับ
ปิด แล้วนี่แก้ปัญหาไงครับ
เขาคิดมาแล้วครับถ้าเกิดตัวนี้ใส่อยู่นะครับแล้วผมต้องการจะสนทนากับคุณแก่ขึ้นมานะครับผมสามารถเอามือผมอะแตะเข้าไปที่นี่แตะเข้าไปที่ด้านขวา
อ่า อ่า
ในขณะที่ผมแตะค้างอยู่เนี่ย ผมจะได้ยินเสียงรอบข้างเนี่ย
คือ
ครบถ้วนเลยเนี่ย
คือปิด
ได้ยินผมได้ยินคุณแก่แล้ว
คือปิดโหมด noise cancellation ทันที
ใช่ครับไม่ใช่แค่ปิดเฉยๆแต่ว่าเขามีส่วนที่รับเสียงจากข้างนอก
เซนเซอร์
มารับมาขยายเสียงออกมาผ่านทางลำโพงที่เรา
เฮ้ยอันนี้น่าสนใจเพราะว่าปกติหูฟังส่วนมากเนี่ยพอปิดปุ๊บเนี่ยคุณจะไม่ได้ยินเลยนะฮะมันจะแบบ
มาทางหูฟัง ใช่ใช่คือมันจะเงียบกว่าปกติอยู่แล้วระดับหนึ่งใช่ไหมครับแต่ตัวนี้เนี่ยเอาเสียงที่อยู่รอบข้างเนี่ยเข้ามาขยายผ่านทางลำโพงที่อยู่ที่แนบหูกับเราอยู่เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราคุยกันเนี่ยสบายเลยผมได้ยินชัดกว่าเดิมอีกเพราะว่าเหมือนกับคุณแก่พูดผ่านไมค์แล้วก็ออกลำโพงให้ผมได้ยิน
อ่า อ่า ไม่อัดไปทีหนึ่งเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ดึงเป็นฟังก์ชันที่ดีมาก
ใช่แล้วผมพอผมเอามือออกปุ๊บ
ก็เข้าโหมดเดิม
ก็เงียบกริบเงียบสนิทจริงๆ
อันนี้ คือเราคุยกันนี่คือเราคุยเตรียมเรื่องคิวนะฮะแต่จริงๆคือคุณอู๋ไม่ได้ยินเลย
นี่ผม เงียบสนิทจริงๆนะครับก็คือถ้าเกิดสมมติผมเปิดเพลงผ่านทางโทรศัพท์ผมอยู่ผ่านทาง iPhone ผ่านทางอะไรอยู่เนี่ยหรือว่าเครื่องเล่น
อ่า
Walkman อะไรก็ตามเนี่ยนะครับก็จะยังได้ยินเสียงเพลงแบบชัดเจนแบบไม่มีเสียงอื่นรอบข้างเลยแต่ที่เราต้องการจะคุยปุ๊บเราก็แตะ
ใช่
คุยกันต่อได้แต่ยังไม่พอแค่นั้น
ไม่หมดดีหรอ
ใช่เราเพิ่งพูดไปแค่2ปุ่มเองอีกปุ่มนึงเนี่ยมันเรียกว่า ambient sound
คืออะไรฮะ ambient sound
นะครับจะต่างจาก noise cancellation ตรงที่ว่าถ้าเกิดเราเปิด ambient sound เนี่ยมันจะไม่ได้ตัด 100% มันจะตัดระดับหนึ่ง
ให้เสียง
แล้วปล่อยเฉพาะเสียงที่เป็นเสียงมนุษย์เข้าไป คือปล่อยเฉพาะคลื่นเสียงคนเข้าไปอย่างเช่นเสียงประกาศ เราใส่เนี่ยอยู่ตรงแบบรอขึ้นเครื่องอยู่อะครับมันเงียบกริบอะเราเปิด ambient sound ไว้นะครับเราไม่ค่อยได้ยินเสียงคนที่แบบอยู่ข้างๆเราเสียงเด็กที่วิ่งไปวิ่งมาเสียง
อ่า
เลยแต่ว่าถ้าเกิดมีเสียงประกาศเพราะมันเป็นเสียงคนเนี่ยมันจะทะลุผ่านเข้าไปให้เราได้ยินได้ไม่พลาดประกาศ
เสียงน้ำไหลอะไรเงี้ยไม่นับนะ
ใช่ นะครับคือออกแบบมาสำหรับเนี่ยใส่ได้ทั้งวัน
แล้วอีกฟีเจอร์หนึ่งที่ผมว่าหลายคนต้องถามแน่หูฟังไร้สายเนี่ยปัญหาคือปกติมีสายแล้วมันจะมีปุ่มแบบอ่ะรับสาย
ครับ
เปิดปรับ volume แล้วนี่มีปุ่มอะไร
ไม่มีปุ่มครับ
อ้าวแล้วทำไงครับ
ไม่มีปุ่มวิธีปรับ volume นะผมใส่อยู่
อ่า
ถ้าเราแตะตรงนี้ใช่ไหมครับเป็นการคุยกัน
ใช่
ปล่อยเสียงคุยกันได้ถ้าเกิดต้องการจะเพิ่มเสียงนะครับนี่ทำอย่างนี้
อ๋อก็คือว่าไอ้ตรงข้างหูเนี่ยมันเป็นระบบสัมผัส ซึ่งคุณสามารถที่จะใช้ตรงนั้น control ได้
ใช่เลื่อนขึ้นเนี่ยเพิ่มเสียง
เลื่อนขึ้นเพิ่มเสียง
เลื่อนลงเนี่ยลดเสียงนะครับพอเปิดเพลงเล่นอยู่เนี่ยเราสามารถที่จะ
อ่าฮะ
control ได้
อ่าฮะ
นะครับพอ control ได้เนี่ยอย่างเช่นผมเปลี่ยนเพลงเนี่ยผมเลื่อนไปข้างหน้า
อ่าฮะ อันนี้เพลงเปลี่ยนแล้ว
นี่เปลี่ยนเพลงจริงๆนะเนี่ยเปลี่ยนไปอีกเพลงหนึ่ง
เฮ้ยอันนี้น่าสนใจน่าสนใจอันนี้ดู
หรือว่าเล่นหยุดหยุดเพลง
อันนี้ดู
หยุดเพลงนี้ก็หยุดละ
cool ดู cool ขึ้นมาทันที
อะไรนะครับ
มันดู <laughs> นี่ครับนี่คือความเหนื่อยของการที่เรารีวิวอะไรพวกนี้บนรายการแต่ให้เห็นว่ามันไม่ได้จริง
ไม่ได้จริงๆ ไม่ได้จริง
เดี๋ยวโอเค คุณถอดได้แล้วคุณถอดได้แล้ว
ๆโอเคครับ
คุณไม่ต้องใช้ต้องคุยแล้ว
โอเค
น่าสนใจโอเคฟีเจอร์3ฟีเจอร์เนี่ยน่าสนใจมากโอเค noise cancellation
ครับ
แล้วก็การ control noise cancellation ด้วยการแค่แตะหู
ใช่
การ control เรื่องของ ambient sound และก็เรื่องของการควบคุมเพลงต่างๆด้วยระบบสัมผัสที่ข้างหูเท่านั้นคุณไม่ต้องหยิบมือถือด้วยใช้อย่างนี้อย่างเดียวเท่านั้น
ใช่ ถูกต้อง ถูกต้อง
ทั้งหมดนี้อยู่ในชุดของเนี่ยฮะหูฟังโซนี่
ถูกต้องแต่ยังไม่พอแค่นั้นเพราะว่าเขามีสายมาให้ด้วย
มีอีกเหรอ ได้ใส่
สำหรับคนที่อยากฟังแบบมีสาย
มีด้วย
นะครับมีสายปกติมาให้นะครับซึ่งสายเนี่ยพอเสียบเข้าไป ที่นี่อีกปลายอีกด้านหนึ่งก็เป็น 3.5 มิลกลายเป็นหูฟังมีสายปกติได้ แต่ข้อดีก็คือตัวนี้รองรับถึงระดับ
ใช่
High Res Audio
ว้าว
ถ้าใช้แบบเสียบสาย
อืม
บางทีเนี่ยเรามีเครื่องเล่น High Res Audio พวก Walkman ใหม่ๆนะครับอยากฟังคุณภาพเสียง
อ่า
High Res Audio ใช้แบบเสียบสาย แต่ถ้าเกิดใช้แบบสะดวกใช้แบบไร้สายได้
ครับ
ใช้บนเครื่องบินมีหัวแปลงเป็นแจ็คแบบ 2 หัวบนเครื่องบินให้
เนี่ยไอ้จัวแจ็คเนี่ย
ไอ้แจ็คที่ปกติมันอยู่ข้างๆเก้าอี้เราอะ
ครับ
ที่เราเสียบไม่ได้นะครับใช้ตัวนี้แปลงได้
ผมว่าเขารู้แหละว่าเนี่ยออกแบบมาเพื่อคนเดินทางอะนะ
ถูกต้องนี่คือแพ็กเกจที่ให้มาทั้งหมดเลย ไม่ต้องซื้อแยกต่างหาก
ราคาเท่าไหร่ครับทั้งหมดแล้วเบ็ดเสร็จทั้งหมด
15,990 บาท นี่เปิดตัวในไทยอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้ว
หลายคนจะบอกว่าโอ้โหราคานี้ทำไมมันโหดจังแต่จริงๆต้องบอกว่าหูฟังเกรดพรีเมียมก็ราคาประมาณนี้แหละครับ
ใช่ครับ นี่ถือว่าฟีเจอร์ดีมาก
นะฮะ
แล้วก็ผมใช้ถูกใจมากนะครับ ถือว่าเอาไปใช้จริง ๆ แล้วเขาคิดเหมือนกับเขาคิดมาเพื่อการใช้งานจริง ๆ แล้ว
ใช่ครับ
นะครับ ก็มีโหมดที่รองรับต่างๆ มากมายนี่
ก็สนใจไปดูได้ครับที่เรียกว่าห้างสินค้าชั้น
ก็เป็น Sony Store Sony Shop ต่างๆ
นำ
นะครับ
ใช่
เริ่มวางจำหน่ายแล้ว
โอเคครับผมนี่คือ Digital Gadget นะครับผมเดี๋ยวพักสักครู่หนึ่งเดี๋ยวช่วงหน้ามาดาวน์โหลดแอปเจ๋งๆไปพร้อมกันครับ
ครับผม
ยุคโซเชียลใครๆ ก็ติดแฮชแท็กร้องไห้หนักมาก จะวัยรุ่น วัยทำงาน ไปยันรุ่นคุณพ่อคุณแม่ ติดมือถือหนักขนาดนี้จะไม่ปวดตาจนร้องไห้หนักมากได้ไง ให้ฟิล์มและกระจกกันรอยโฟกัส Blue Light Cut ช่วยถนอมสายตาคุณ ด้วยเทคโนโลยีกรองแสงสีฟ้าที่เป็นอันตราย ติดโฟกัสแล้วชีวิตดีดีๆรู้ยัง
เรื่องงาน มาเต็ม บันเทิงมาเต็ม เกมออนไลน์มาเต็ม เต็มที่กับทุกความต้องการ แรงไม่มีสะดุด เน็ตบ้านมาเต็มต้อง AIS Fiber เน็ตบ้านไฟเบอร์ออปติก 100%พร้อมแล้ววันนี้ในกรุงเทพและ 23 จังหวัด AIS Fiber เรื่องงาน บันเทิง เกมออนไลน์ เต็มที่กับทุกความต้องการ เน็ตบ้านมาเต็มต้อง AIS Fiber เน็ตบ้านไฟเบอร์ออปติก 100%พร้อมแล้ววันนี้ในกรุงเทพและ 23 จังหวัด AIS Fiber
กลับเข้าสู่รายการ DigiLife ครับ ช่วงนี้ครับ คุณผู้ชมหยิบเอาสมาร์ทโฟนนะครับ หรือว่าแท็บเล็ตที่มีอยู่ครับ ขึ้นมารออยู่ที่หน้าจอเลย เดี๋ยวแนะนำแอป และกดดาวน์โหลดไปพร้อมกัน นี่คือช่วง App Focus
แอปโฟกัส
สนับสนุนโดยฟิล์มและกระจกกันรอยโฟกัสโดนใจทุกหน้าจอสมาร์ทโฟนและแท็บเล็ต
แอปโฟกัสแอปแรกนะครับ อันนี้ขอแนะนำสำหรับคนที่ชอบช็อปนะครับเพราะด้วยครับด้วยนี่คือแอปชอบช็อปไปแหละครับ
ครับ ชื่อแอปชอบช็อป
ชอบช็อปเลยสักอย่างเนี่ยนะฮะมันคือแอปที่รวมบรรดาห้างสรรพสินค้าต่างๆ
ครับ
ชื่อดังนะครับ Emporium M Quartier เมกะบางนาเทอร์มินอลแล้วแต่รวมไม่หมดครับ แล้วบอกเลยว่าในห้างนี้มีร้านอะไรบ้าง คุณอยากหาร้านไหนอะไรยังไง รวมถึงโปรโมชั่นเด็ดๆในห้างนั้น
นี่
เพราะฉะนั้นจริงๆ แก้ปัญหาได้เยอะมากครับกรณีถ้าเกิดว่าสมมติว่าคุณอยากจะซื้อช้อปปิ้งเซลล์ยี่ห้อนี้ปรากฏเอ๊ะมันเซลล์ห้างไหนบ้าง เปิดแอปนี้มีหมด
นี่
นี่ก็เรียกว่าถ้าเกิดว่าเป็นคนชอบช็อปแอปนี้ตอบโจทย์มากเลยครับ แล้วก็ไปลองดูกันได้ครับชอบช็อปนั่นเองนะฮะแล้วก็มีรวมถึงคูปองเจ๋งๆที่เขาปล่อยมาให้ด้วยว่าเฮ้ยมีคูปองลดราคาพิเศษไปซื้อกันได้เลย
หาไม่ได้จากที่อื่นบางทีคูปองก็มาปล่อยที่นี่
ใช่อ่ะ
ก็ดาวน์โหลดติดไว้แล้วก็จะไปซื้อของอะไรเปิดเข้ามาดูอาจจะแบบได้ส่วนลดพิเศษเพิ่มเติมด้วย
ใช่ครับผมอ่ะ
มาถึงแอป
มา
of the Week ครับหรือว่าแอปที่เราแนะนำประจำสัปดาห์นี้นะครับมาแรงแซงโค้งจริงๆครับแอปนี้เป็นแอปใหม่จากทาง Google นะครับเป็นแอปสำหรับการแชท
ครับ
ก็เป็นอีกหนึ่งแอปที่ช่วยเราแชทคือคนไทยอาจจะคุ้นเคยกับ LINE เอาจริงๆ
เออแล้วเราจะเอาแอปแชทอีกทำไมอ่ะ
นะครับ แต่ว่า Google เนี่ยเพิ่งเปิดตัวในงาน Google I/O นะครับช่วงกลางปีที่ผ่านมาว่าเขาจะเปิดตัวแอปพลิเคชันสำหรับการแชทตัวใหม่ที่ชื่อว่า Google Allo
อืม
Google Allo เนี่ยก็เหมือนกับเป็นแอปแชทที่ Google ทำขึ้นมา
ใช่
วิธีการเข้าไปใช้งานเนี่ยเราก็ต้องลงทะเบียนเบอร์โทรศัพท์เราครับก็ส่ง SMS มายืนยันก็เริ่มใช้งานได้เลยนะครับแล้วก็จะแชทได้สำหรับคนที่มี
ใช่ครับ อืม
Allo ด้วยกันเท่านั้นก็ไม่ต่างจากแชทอื่นๆนะครับผมเข้าไปดูแล้วเนี่ยสามารถแชทกันได้ปกติเลยก็คือส่งข้อความหากันส่งสติกเกอร์หากันนะครับมีสติกเกอร์ด้วยนะ
เออมันก็แอปธรรมดานี่ อืม ใช่ ฮะ
แล้วก็ส่งรูปได้
อืม
ส่งเสียงได้
ครับ
ก็ดูแล้วไม่น่าจะต่างอะไรกันมากมายใช่ไหมครับ
มันก็ไม่มีอะไรนะใช่
มีแตกต่างจาก LINE หน่อยก็คือสามารถส่งตัวใหญ่ ส่งหนังสือตัวใหญ่แบบเหมือนกับตะโกนหา
ก็โกรธแอะอะไรเงี้ยอ่ะ
หรือว่าส่งตัวเล็กเหมือนกับกระซิบอะไรอย่างนี้ได้
ครับ
นะครับแต่ที่เจ๋งที่สุดนะครับก็คือแอปนี้ Google ทำครับเวลาเราแชทกันเนี่ยเราสามารถที่จะเรียกผู้ช่วยอย่าง Google Assistant เข้ามาช่วยได้
อ่า
สมมุติว่าผมแชทกับคุณแก่อยู่แล้วก็เริ่มไม่แน่ใจข้อมูลอะไรบางอย่างนะครับเอ้ยอันนี้ต้อง search Google
ก็ทำการบอก Google เลย Google อืม
มาช่วยเราในแชทนี้เลยไม่ต้องออกจากแอปไม่ต้องกดปุ่ม Home ไม่ต้องเข้าอะไรไป search แล้วก็ต้องเอาผล search กลับมาบอกกันนะครับเพราะว่าเรา search อะไรไปเนี่ยจะเห็นเลยกันทั้งสองคนอยู่ในหน้าต่างแชทนะครับก็โดยการกดเรียก @Google เข้ามาอยู่ในนี้
อืม
อย่างเช่นเราคุยกันอยู่ก็จะพิมพ์ได้ปกติใช่ไหมฮะแต่ถ้าเกิดต้องเอา
ใช่
Google มาช่วยแล้วก็เพิ่ม @Google เข้าไปแล้วก็พิมพ์คำถามเข้าไปครับเราจะเหมือนกับได้ผลเหมือนกับการ
ครับ
search Google เลย
ใช่
สมมุติว่าเรา search ชื่อนักแสดงเราคุยกันเรื่องหนัง
อ่า
นะครับเราอาจจะคุยกันเรื่องหนัง Sully อย่างเงี้ยนะครับเอ๊ะ
ใช่
Sully นี่ใครเล่นเป็นพระเอกนะเราก็ add Google เข้ามาแล้วก็ถามว่าใครเป็นพระเอก Sully
ใช่
อาจจะชื่อก็ขึ้นชื่อมาเลยว่าเป็นทอมแฮงค์
อืม
นะครับผมถามต่อเลยครับว่า how old is he
อืม
คือตอบกลับมาได้เลยครับว่าทอมแฮงค์อายุเท่าไหร่คือไม่ต้องถามเป็นแบบเต็มๆก็ได้แต่ว่าเล่นเป็นลักษณะของบทสนทนา
คืออันเนี้ยต้องบอกว่านี่ผมก็นั่งคุยตามที่คุณอู๋พูดไปด้วยนะ
ครับ
มันสนุกมากตรงที่มันกำลัง test ว่าเราเนี่ยสามารถที่จะคุยกับคอมพิวเตอร์ได้จริงๆถ้าเกิดในคนวงการไอทีก็บอกว่านี่มันคือแบบการคุยกับ AI อ่ะ เราไม่ได้คุยกับคนเราคุยกับโปรแกรมคอมพิวเตอร์ที่เรียนรู้ว่าเวลาคนคุยเนี่ยเขาคุยอะไรกัน
นี่ถือว่าเป็นแอปแชทที่เจ๋งมากหลังจากได้ลองใช้จริงๆแล้วแต่ว่าอาจจะหาคนตอนนี้อาจจะยังหาคนที่ใช้ด้วยกันเนี่ยลำบากหน่อยแต่ว่าก็ต้องช่วยๆกันบอกต่อว่าแอปนี้มันเจ๋งนะถ้าเกิดคุยกันจริงๆเนี่ยมันไม่ต้องมันสะดวกกว่าเยอะเลยนะครับนอกจากนี้เราสามารถเรียก
ใช่ ครับ ใช่
Google มาเล่นเกม เราบอกว่า
ใช่
add Google มาแล้วก็play game อย่างเงี้ยครับมันจะมีเกมให้เราเลือกครับ
ใช่
5-6 เกมแล้วเราก็เล่นร่วมกันได้นี่ Google จะเป็นคนถามคำถามเราทายเราแล้วเราก็ตอบเขาจะบอกว่ายังไม่ถูกไหนลองทายอีกทีซิอะไรอย่างเงี้ยครับ
คือ ใช่ก็ไปลองดูกันได้ครับ Google โหลดฟรีนะครับใช้ฟรีแล้วก็สามารถใช้ไปแอปแชททั่วๆไปได้ด้วย
โหลดฟรีอยู่แล้ว บนทุกแพลตฟอร์มครับ Android iPhone ใช้ได้หมด
ใช่ครับ
ก็เอามาแนะนำกันในสัปดาห์นี้นะครับนี่คือ DigiLife ของสัปดาห์นี้นะครับคุณผู้ชมสามารถติดตามพวกเราได้ครับผ่านทางโซเชียลมีเดียครับทาง Twitter @digilifetv ครับ
กดไลค์ด้วยนะครับที่ facebook.com/digilifetv ดูรายการย้อนหลังครับ youtube.com/digilifetv แล้วก็เว็บไซต์ครับ www.digilife.tv ครับ
เรากลับมาพบกันใหม่นะครับในรายการ DigiLife ทุกคืนวันเสาร์เวลาเที่ยงคืนตรงที่นี่ช่อง Nation TV ครับแต่ว่าก่อนจากกันวันนี้นะครับก็มีเรียกว่ารายการดีๆนะครับที่เกี่ยวข้องกับการเฟ้นหาแอปพลิเคชันคนไทย
อืม อ่ะฮะ
ที่จะได้ชนะเลิศไปแข่งขันที่ต่างประเทศ
นั่นคือรายการท้าฝันคนปั้นแอปนั่นเองครับ
ครับผมเราพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับสวัสดีครับ
พาไปดูเรียลิตี้โชว์เป็นส่วนหนึ่งของโครงการท้าฝันคนปั้นแอป หรือ Thailand ICT Awards 2016 เป็นโครงการประกวดเฟ้นสุดยอดผลงานด้านซอฟต์แวร์ระดับประเทศ ที่สมาคมอุตสาหกรรม ICT SIPA ร่วมกับ Nation TV และ SME Bank จัดขึ้นให้เหล่าสตาร์ทอัพตั้งแต่นิสิตนักศึกษา จนไปถึงผู้ประกอบการ SME แข่งขันประกวดแอปพลิเคชัน และนำผลงานไปแข่งขันต่อในระดับภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก หรือเวที Asia Pacific ICT Alliance APICTA Awards ปีนี้จัดขึ้นที่ไต้หวันช่วงต้นเดือนธันวาคมครับ และนี่คือตัวอย่างโฉมหน้าส่วนหนึ่งของทีมผู้เข้ารอบ ต้องมานำเสนอผลงานตัวเอง ภายใต้เวลาที่จำกัดเพียง 3 นาที ต่อหน้ากรรมการผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้าน จะสลับผลัดเปลี่ยนมาคอมเมนต์และเผยความรู้สึกตรงไปตรงมา ผ่านอีโมติคอนต่อหน้าต่อตา
เมื่อการเกษตรเป็นเกมอย่างนั้นแล้ว กรมพัฒนาที่ดินจึงจับการเกษตรเอามาทำเป็นเกมคอมพิวเตอร์ซะเลย เพื่ออะไร เพื่อให้เกษตรกร ผู้ที่อยากจะเป็นเกษตรกร เยาวชน ผู้สนใจทั่วไปทางการเกษตร ได้เข้าไปลองทำการเกษตรในแบบจำลองดูก่อน จำลองดูแล้วเป็นอย่างไรชีวิตจริง ลองไปทำดูอีกทีหนึ่งท่านครับการเกษตรในชีวิตจริง ปีนี้พลาด จะเริ่มเล่นใหม่ปีหน้าเลย ถ้าเกิดการเกษตรในแบบจำลองเหล่านี้ ปีนี้พลาด เซตเครื่องใหม่ไม่เกิน10 นาทีท่านได้เล่นใหม่
ตัวแอปพลิเคชันนะครับจะเป็นแอปพลิเคชันที่จำลองนะครับในเรื่องของตัวสถานการณ์นะครับจำลองในเรื่องของตัวเหตุการณ์นะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเมืองนะครับสิ่งปลูกสร้างต่างๆนะครับอาคารนะครับ สถานการณ์ต่างๆนะครับที่มีความเป็นไปได้นะครับว่าจะเกิดขึ้นนะครับในพื้นที่นั้นๆนะครับ เพื่ออะไรครับเพื่อให้เขาเนี่ยนะครับสามารถที่จะได้เรียนรู้นะครับได้พบเจอนะครับและได้ทดลองฝึกนะครับเมื่อเขาเนี่ยนะครับไปเจอกับสถานการณ์จริงแล้วเนี่ยนะครับเขาจะสามารถที่จะตัดสินใจได้อย่างถูกต้องนะครับซึ่งตรงนี้เองเนี่ยนะครับจะทำให้เขาเนี่ยนะครับเกิดความปลอดภัยนะครับแล้วก็ลดการบาดเจ็บหรือการสูญเสียชีวิตลงได้ครับผม
โดยปกติ ทุกคนนะคะพนักงานออฟฟิศก็จะทำงานรับส่งงานภายในออฟฟิศกันอย่างเดียว แต่ตอนนี้เรามีแอปพลิเคชันใหม่ก็คือ สามารถรับส่งงานผ่านทางมือถือได้ แม้ว่าเราจะอยู่ข้างนอก หรือว่าอยู่ที่ใดก็ตามค่ะ เราก็แค่ทำการเปิดอินเทอร์เน็ต แล้วหลังจากนั้นก็เชื่อมต่อไปที่ยังมือถือค่ะ แล้วก็ทำการล็อกอินดาวน์โหลดแอปพลิเคชันก่อน แล้วก็ทำการล็อกอิน แล้วหลังจากนั้นเราก็สามารถใช้งานต่างๆ คือในซอฟต์แวร์ที่มีอยู่ในสำนักงานได้ค่ะ
กระดานเศรษฐีนะครับก็ชื่อมันก็บอกถ้าท่านใช้ท่านเป็นเศรษฐีแน่นอนนะครับกระดานเศรษฐี นะฮะเริ่มจากเราเรียนรู้เรื่องพื้นที่การผลิตที่เหมาะสมหรือเรียกว่าโซนนิ่งอันที่2นะครับชุดของพืชหรือปศุสัตว์หรือประมงที่เรามีอยู่ในแอปพลิเคชันเนี่ยจะทำให้เกษตรกรหรือชาวเมืองหรือชาวบ้านต่างๆเนี่ยสามารถที่จะเลือกสิ่งที่เราสนใจนะฮะไปทำการผลิตในพื้นที่ของตนเองที่เหมาะสมนั้นแล้วนะฮะเรามีชุดข้อมูลเราสามารถคำนวณต้นทุน ที่เราสนใจพืชหรือสัตว์ที่เราสนใจเนี่ยได้ 3-4 อย่างแล้วก็ก่อนที่จะผลิตนะครับ
ประกาศผลผู้ชนะเลิศหนึ่งเดียว ช่วงสัปดาห์ที่ 3 ของเดือนตุลาคมนี้ ติดตามไอเดียของพวกเขา และเทคนิคกลยุทธ์พิชิตใจกรรมการได้ในรายการพิเศษ ท้าฝันคนปั้นแอป ทุกวันศุกร์เวลา 10:20 ถึง 10:50 น.ทางช่อง Nation TV 22